สวัสดีค่ะ พบกับไทยชามนะคะ วันนี้มีไทยชาม <laughs> ชามไทย ชามผลไม้ค่ะ นี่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  ลูก อะไรนะ อินทผลัม ไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ อินทผลัมสดอ่ะ เคยกินแต่อินทผลัมอ่ะ อินทผลัมเนาะ ชื่อมันอ่ะ อินทผลัม แต่บางท่านก็จะเรียกว่าอินทผลัม เคยกินแต่แห้งอ่ะ อันนี้ก็ไปซื้อมาแล้วก็อยากลองกินอ่ะ ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนเคยกินบ้างแล้วบ้าง คงจะมีที่ที่เขาขายลูกใหญ่กว่านี้เนาะ เห็นสวนอินทผลัมที่เมืองไทยอ่ะ โหฮิตปลูกกันมากเลย อืม อยากกินลูกใหญ่ๆ อันนี้ลูกไม่ใหญ่มากนะ ดูสิ เทียบกับนิ้วอ่ะ เทียบกับนิ้วโป้งอะประมาณนี้ นี่เลยค่ะ อันนี้เรามาทดลองกินกันไปพร้อมๆกันครั้งแรกนะคะ นี่ไหนเดี๋ยว คุณแม่ลองข้าวลอง อันนี้มันจะเริ่มสุกหรือมันจะเริ่มเน่าเนี่ย อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวคุณแม่ลองข้าวลองผ่าแบบนี้ โอ้ ข้างในมันเป็นแบบนี้ โอ้ ข้างในเป็นแบบนี้ มีเมล็ดแล้วก็มี มันสุกไหมเนี่ย มันแปลกๆอ่ะ นึกออกแล้ว มันเหมือนอะไรคะ มันเหมือนลูกแป้งอ่ะ ที่สุโขทัยนะ ตอนสมัยเด็กๆ สามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย มีลูกแป้ง ลูกแป้ง ลูกโป่งอ่ะ ใครรู้จักบ้าง มันเหมือนเลย อืม เพียงแต่ว่าอันนี้เขาลูกใหญ่ แดดส่องหน้า <laughs> แดดเข้ามาเห็นไหมคะทุกคน เห็นแดดข้างหลังไหมคะ อือหือ เขาหวานน่ะ หวานอร่อย ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนจะเน่าหรือเหมือนจะสุก คุณแม่ต้องเข้าก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันเป็นแบบเนี้ย คือเขาหวานอร่อยมากค่ะ เนี่ยดู อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเน่าหรือว่ามันมันสุกนะคะ เมื่อกี้เราผ่าแบบนั้นไปแล้ว แต่ว่าข้าวหวานอร่อย แล้วเรามาผ่าแบบนี้บ้าง นี่ เอ๊ะ เมล็ดมันที่เขาเขาเพาะกันเขาบอกว่าต้นหนึ่งมันแพงนะคะ ที่เมืองไทยอ่ะ อีเมล็ดนี่มันเพาะได้ไหมคะเนี่ย พี่น้องชาว YouTube คนไหนที่ ปลูกอินทผลัมนะคะ แนะนำคุณแม่น้องข้าวหน่อยสิ คือแบบอยากเพาะอยากเห็นต้นมันอะ <laughs> เห็นแต่รูป <laughs> อยากเห็นต้นมัน บอกแนะนำหน่อยว่าไอเนี่ยมันเพาะได้ <laughs> แต่เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวก็จะเอาลองใส่ดินไว้นะ ดูซิว่ามันจะขึ้นไหม อืมเขาอร่อยอ่ะ โอ้ถ้าลูกใหญ่กว่านี้แล้วมันก็สุกเนี่ยนะ มันคงจะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ เพราะว่าตอนตากแห้งนี่ก็หวานอ่ะ คือที่เราซื้อเขากินน่ะ ตากแห้งอ่ะ กิโลหนึ่งก็ ร้อยโครนนะคะ ที่นี่ประมาณห้าร้อยบาท บางช่วงที่ออกใหม่ๆร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเลยกิโลหนึ่งอ่ะ ตากแห้งนะคะ อันนี้ ไม่แพงมาก จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เพราะซื้อมาพร้อมกับไอ้นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็จะกินให้ดูนะคะ นี่นี่ เดี๋ยวเรามากินไปพอพอพร้อมๆกันค่ะ อันนี้คือลูกพีชค่ะ ลูกเบอเริ่มเนี่ยซื้อมาสองลูก ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ลูกพีช ลูกพีชภาษาไทยแหละ ลูกท้อใช่ไหมคะ ลูกท้อ ท้อค่ะ ลูกเบอเริ่มเลย ลูกใหญ่มาก หืม ใหญ่สุดๆ อร่อย อร่อยมากทุกคน ใครไม่เคยกินลองกินเด้อ ใครกินอยู่แล้วก็ผ่านไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้คุณแม่น้องข้าวเพิ่งกินครั้งแรกค่ะ อืม อร่อยเหมือนลูกแป้งลูกปงที่กินที่บ้านอ่ะ น้องข้าวเสียงดัง น้องข้าวอยากเข้ากล้อง สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ Postman.
Men hvad er det?
Det er del.
Åh.
Mm.
Men saften smager godt.
Mm, det smager godt.
Saften?
น้องข้าวบอกว่าอร่อยน้ำมันออกมาเวลากัด <laughs> น้องข้าวทำหน้า สงสัยเด็กไม่ชอบ น้องข้าววิ่งไปไม่กินแล้วนะคะ มาเรามาต่อกันด้วยนี่ ลูกพีชลูกท้อนะคะ ไหนไหน This this so svært at åbne.
Jeg kan godt.
Ja, Christian, når jeg siger nej, det betyder nej.
Og måske kan jeg. Nu skal du bare se, hvad der sker.
<laughs> อ่ะ น้องข้าวอยากลองปอกนะคะ บอกไม่ให้ปอกแล้วก็ยังจะปอกอยู่นั่นแหละ <laughs> เด็กน้อยนี่ดื้อ แต่ว่าก็ให้ลูกเรียนรู้ไป เรียนรู้การปอก นี่ ตายแล้วมันเป็นอย่างนี้ เคยกินแต่ลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เคยกินนะ เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกันลูกใหญ่ๆ มาลองชิมไปพร้อมๆกัน มาค่ะ ชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อือหือ ต่อค่ะต่อดู เขาไม่หวานนะคะ มันก็แบบเหมือนกินพีชทั่วไป แต่ว่าไม่ถึงกับหวานอะไรอย่างเงี้ย มีดน้องก้าวิ่งไปเอามาให้เอา มีดเบิ่มเลย มีด เอ่อ มีดหั่นขนมปัง อืมเด็กน้อยหัดปอกอยู่ข้างๆค่ะ ดูยังปอกไม่ได้เลย เละหมด <laughs>
Uh. Yeah. Endelig fik jeg en ud.
Ja, så prøv at spise.
Hmm. Men nu må jeg se, hvordan den smager.
Mhm. Kan du godt lide? <laughs> น้องข้าวกินครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
Mm.
หืม
Mm.
ชอบไหม Kan du godt lide?
Ja.
ฝืนใจบอกว่าแหย่
Så skærer jeg det mere i små stykker,
อืม
som, som jeg vil gerne have det.
อือหือ
Sådan der.
อืม
Og så
อืมข้างในเขาเป็นแบบนี้นะคะ กินลูกเล็กๆดีกว่าค่ะ พี่น้อง
Sådan.
คืออันนี้ลูกใหญ่เขาจะไม่หวาน ลูกเล็กๆเขาจะรสชาติดีกว่า ค่ะ คลิปนี้สั้นๆ คุณแม่น้องข้าวขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ ทักทายกันเข้ามา คอมเมนต์ข้างล่าง กระดิ่งดิ้งดอง พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ พบเจอแต่คนดีๆนะคะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ